สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Channel วันสบายสบายสไตล์ Hisodr.vee นะครับ วันนี้เราจะพากันไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับผม
เมนูสำหรับคุณวีรพลนะครับ วันนี้จะเป็นเซต8คอร์สนะครับผม ซึ่งเซต8คอร์สเนี่ยมี5 starter นะครับผม1 main dish แล้วก็ dessert 2จานนะครับ เซต8คอร์สของทางร้านนะครับ จานแรกนะครับผมที่ทางร้าน
Enjoy ถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็คือเป็นเมนูพิเศษนะครับผมที่ทางสระบัวได้ จัดให้กับเรานะครับผมก็คือเป็น Storyteller นะครับเป็น ขนมนะครับที่เกิดจากความฝันของเชฟเดนมาร์กนะครับที่เป็นคนคิดค้นเมนูให้กับร้านสระบัวแห่งนี้นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่โรงแรมsiam Kempinski นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าจะไปไหนกัน ไป
A few moments later.
สวัสดีค่ะร้านอาหารสระบัวค่ะจะเสิร์ฟอาหารในสไตล์
โอเค
modern Thai cuisine นะคะปีนี้เราได้รางวัลมิชลิน1ดาวถึง
ครับผม
4 ปีซ้อนแล้วนะคะ
ครับ
โดยปกตินะคะ เราจะพาแขกทุกท่านมาที่ lounge service บริเวณนี้ก่อนนะคะ ก็จะเสิร์ฟเป็น snack กับ
โอเค
street food ค่ะ เป็นอาหารทานเล่นเรียกน้ำย่อยนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพามาที่โต๊ะเลยค่ะเชิญ
ได้ครับ
ระวังนะคะ
ไปเลย
สวัสดีครับ เชิญค่ะ โต๊ะทางด้านนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงแล้วนะครับผมในที่โต๊ะที่อยู่ข้างหน้า วิวเป็นสระบัวเลยนะครับก็คือชื่อคือตรงกับ ชื่อร้านเลยนะครับก็คือร้านสระบัวนะครับผม เดี๋ยวจะ เราไปดูกันครับว่าบรรยากาศโดยรวมของโต๊ะของเราเป็นยังไงนะครับไปเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตะไคร้นะครับเอาไว้ welcome drink นะครับผม ก็เมื่อกี้ได้ชิมแล้วนะครับไม่หวานมาก หอมมากครับดีมากเลยโอเคนะครับ เมื่อกี้ที่ได้สอบถามนะครับเขาบอกว่าเมนูของเรานะครับรอบนี้เนี่ยเป็นเมนูสำหรับ summer นะครับผมซึ่งเดือนหน้านะครับก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม จะเปลี่ยนเมนูเป็นแบบ winter แล้วนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราอยากกินที่ไม่เหมือนกัน2รอบเรามากิน ภายในเดือนตุลานะครับเป็น summer และเดือนหน้าเป็น winter เป็นเมนูใหม่นะครับผม วันนี้นะครับมีเมนูพิเศษนะครับเป็น Strawberry Mocktail นะครับผมก็คือจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับที่แบบ cold press แบบสดเลยนะครับผมจะเห็นควัน นะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวเราให้ควันหมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยแบบลิ้มรสกันได้นะครับเพราะว่าก็จะมีพวก ตัวเกล็ดอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ ด้านหน้าของคุณผู้ชายนะครับจะเป็นในส่วนของ Welcome Snack นะครับผมเราเสิร์ฟเป็นเมอแรงนะครับรสต้มข่าเห็ดนะครับผมมาพร้อมกับถุงวิเศษนะครับตัวถุงวิเศษของทางร้านเนี่ยสามารถทานได้นะครับเพราะว่าทำมาจากข้าวโพดด้านในจะเป็นข้าวเม่าพองครับผสมกับ Yellow Curry Powder นะครับผงกะหรี่นะครับผมทานทั้งคำนะครับละลายในปากภายใน3วินาทีเลยนะครับ แนะนำให้ enjoy นะครับเริ่มต้นจากการทานเมอแรงก่อนนะครับคุณผู้ชายทานให้อร่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราได้ตัว นะครับเป็นตัวออเดิร์ฟมาแล้วนะครับที่เขาบอกว่าให้ทานได้เลยนะครับเป็นถุงที่สามารถที่จะละลายได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันละลายจริงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลยนะครับผมเริ่มด้วยเมอแรงก่อนนะครับตัวนี้ รสชาติแบบเป็นเหมือนสมุนไพร นะครับผม มีความหวานนิดนึงนะครับโอเคเลย ต่อมาเราตามด้วย ถุง วิเศษนะครับ ซึ่งละลายในปากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นคล้ายๆขนมไทยนะครับกลิ่นมันเหมือนขนมไทยมีเป็น ลักษณะของกระเทียมนะครับนิดนึง เปิดต่อมรับรสได้ดีนะครับ
ค่ะสตรีทฟู้ดคำต่อไปนะคะ ของเราจะยาวค่ะ ไปฝานให้บางก่อนนะคะ ทาเกลือไล่น้ำออก แล้วก็หลังจากนั้นก็นำไปเผาค่ะ แช่กับน้ำยำนะคะ แล้วก็นำมา โรยด้วยผงของกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็จะมีงาขาวยอดถั่วพีชูตนะคะ ส่วนในไข่นะคะ ของเราจะเสิร์ฟเป็นไข่ปูกับไข่เค็มนะคะ เชฟจะนำไปผัดก่อนค่ะ แล้วก็มายำกับส้มโอนะคะ จะใช้พันธุ์ขาวน้ำผึ้งจากจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของพริกชี้ฟ้านะคะ ผงกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ทานยำมะเขือเผาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นยำส้มโอค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
คนไม่ชอบทานมะเขือเลยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกมันแหยะๆนะครับเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อร่อยมากครับ ไม่เหมือนมะเขือเผาเลย นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นตัวยำส้มโอนะครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันเหมือนมีส้มโอแล้วก็เหมือนเป็นไข่ปูนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงชิมกันครับผมเป็นส้มโอกับไข่ปูนะครับอืมความมันของไข่ปูกับความหวานเปรี้ยวๆของส้มโอมันตัดกันได้ดีมากเลยครับผมอร่อยมากเลยครับผมอันนี้คืออะไรครับ
เป็นเมนูเห็ดนะคะ ที่เสียบไม้อยู่เป็นเห็ดมอเรลจากอิตาลีค่ะ เชฟนำไปนึ่งแล้วก็ยัดไส้ด้วยรีคอตต้าชีสกับขิงค่ะ ทานเห็ดเสร็จแล้วตามด้วย mushroom shot นะคะ เป็นน้ำซุปที่ทำมาจากเห็ดหอมค่ะ ด้านบนเป็นใบกุ้ยช่ายแล้วก็ขิงค่ะ Enjoy ค่ะ
ครับผมเรามาลองกันครับเห็ด Morel นะครับว่าเป็นยังไงนะอืม texture มันเห็ดที่ไม่เคยกินมาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ครับผมอืม อืมเดี๋ยวเราจะมาชิมคาเวียร์ทิพย์กันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงอืม อร่อยครับ ได้รสชาติของความเป็นไทยนะครับผมแล้วก็ มีความหอมของพวก สมุนไพรนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาชิมไอ้นี่กัน ตัวอะไรนะครับ ตัวที่เป็น Mocktail Tip นะครับผมก็คือว่า จะเป็นปลากระพงนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นน้ำยำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อร่อยมากครับ
แล้วก็จะเป็นเส้นมะละกอนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ
street food คำสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวหนังไก่กรอบนะครับ top ด้วยส้มตำทำสดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้หนังไก่กรอบกรอบมากนะครับผมดูสิ นะครับน่ากินมาก อืม ได้ยินเสียง ความกรอบของหนังไก่เลยนะครับ